เมื่อวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับ พลตรีณัฐพงศ์ พรหมศร ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในการสู้รบ ในการนี้ คณะได้เข้าเยี่ยมพลทหารปริวัติ มีมานะ สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการรักษาอย่างใกล้ชิด ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ ณ โรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ การเข้าเยี่ยมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบสิ่งของบำรุงขวัญและกำลังใจ แสดงความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชา ตลอดจนยืนยันถึงความพร้อมของหน่วย ในการดูแลด้านสวัสดิการสิทธิประโยชน์ และการช่วยเหลือกำลังพลอย่างเต็มกำลัง พร้อมทั้งยกย่องในความเสียสละและความกล้าหาญของกำลังพล ผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ กองบัญชาการกองทัพไทยยังคงยืนหยัดเคียงข้างกำลังพลทุกนายไม่ทอดทิ้งกัน พร้อมดูแลและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ด้วยความห่วงใยและความภาคภูมิใจในเกียรติภูมิของทหารไทย ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54